เดินกราวด์วายใหม่นะครับ ตามคู่มือนะครับ ไม่ควรเดินสายกราวด์จากขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเดินได้ก็คือเดิน ก่อนที่จะผ่านตัว battery current sensor ตัวนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะส่งผลต่อระบบ การทำงานของตัวไดชาร์จนะครับ มันจะเป็น ระบบที่เขาเรียกว่าควบคุมโดย ECU นะครับ จะเช็คในเรื่องของกระแสที่ไหลผ่านตัว battery current sensor ตัวนี้นะครับ ทั้งชาร์จนะ แล้วก็จ่ายไฟออกนะครับ นี่ผม ฉีดปะเก็นทองแดงเข้าไปนะครับ เป็นสเปรย์ปะเก็น